สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำลาบปลานิลค่ะ ย่าพรก็ไปซื้อปลานิลทอดมาหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวย่าพรจะเลือกนะคะ เลือกแล้วเดี๋ยวย่าพรจะสับค่ะ ย่าพรก็จะเลือกปลานิลนะคะ เลือกปลานิลใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าพรจะสับ สับแล้วก็เอาไปคั่วค่ะ เพื่อมาทำลาบนะคะ ปลานิลนี่เป็นปลานิลทอดค่ะ ข้างบ้านก็ขายปลานิลทอด เดี๋ยวพรก็ไปซื้อมาหนึ่งตัวค่ะ ซอยหอมทำลาบกันค่ะ ซอยหัวหอมนะคะ ซอยหัวหอมก่อนค่ะ แล้วก็ซอยพริกแดงค่ะ พริกแดงจินดา เดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้าลาบนะคะ ซอยไว้เยอะๆก่อน เราจะใส่เท่าไหร่แล้วก็ค่อยนั่นค่ะ แล้วก็ซอยต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ ซอยพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปใส่ด้วยกัน ซอยไปเลย ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ สามอย่างเลย แล้วก็พักไว้ใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาปลาลงมาสับค่ะ เอาปลานิลมาสับนะคะ แบ่งสับก่อน ปลานิลทอดค่ะ ย่าพรก็เอามาสับ ไปทำลาบค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็จะคั่วนะคะ เดี๋ยวสับก่อน เดี๋ยวเราเราก็จะไปคั่วในกระทะค่ะ สับแค่นี้พอแล้วค่ะ ไม่ต้องละเอียดเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เวลาไปคั่วก็เขาก็จะเล็กลงอีก แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพรก็คั่วไปค่ะ เวลาไปทำลาบก็จะได้อร่อยอร่อยนะคะ ปลานิลก็ไม่คาวด้วย ขอคั่วอีกหน่อยนะคะ ได้กลิ่นปลานิลหอมขึ้นมาเลยค่ะ ปลานิลคั่ว สุกสักประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพอเอากระทะใส่ พรก็ตักปลานิลขึ้นนะคะ ปลานิลคั่วขึ้น เดี๋ยวพรก็ตั้งกระทะใบใหม่ค่ะ กระเทียมหอมค่ะ ข่าตะไคร้กระเทียม แล้วก็หัวหอมค่ะ คั่วไปเลยค่ะ ย่าพรก็คั่ว ตะไคร้หอมกระเทียมข่านะคะสี่อย่าง ให้หอมหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตำพริกดำกันนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ค่ะแล้วก็มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงซอยกระเทียมซอยข่าซอยตะไคร้ซอยค่ะสี่อย่าง คั่วไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ย่าพรก็คั่วไปค่ะ คั่วสักพักหนึ่งไม่ต้องไปรอจะเหลืองมากแล้วค่ะ ได้หอมๆเนี่ย ย่าพรก็ใส่พริกลงไปนะคะใส่พริกขี้หนูแห้งไปสิบสองเม็ดค่ะ เออ ใส่พริกขี้หนูแห้งไปสิบสองเม็ดนะคะ เดี๋ยวคั่วสักพักก็เอาขึ้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่เผ็ดเราก็เอาพริกขี้หนูป่น เติมไปได้นะคะ ตอนนี้ก็ใส่ไปแค่นี้ก่อนค่ะ ย่าพรก็คั่วพอแล้วนะคะจะตักขึ้นแล้วค่ะย่าพรก็เอาพริกที่พริกหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ที่คั่วไว้นะใส่ครกค่ะ ตำก่อนนะคะ ตำพริกดำก่อนค่ะ มีข่าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงกระเทียม พริก ขี้หนูแห้งค่ะ ตำเพื่อที่จะปรุง ลาบนะคะ ที่เราใส่พริกดำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลาค่ะ ข่าตะไคร้อย่างเงี้ยก็จะได้ไปดับคาวได้ เดี๋ยวพรก็เอา ชามผสมมาค่ะ แล้วก็ตักพริกดำนะคะใส่ไป พริกดำย่าพรก็ตำไม่ค่อยละละเอียดเลย ตำยาก เพราะว่ามันไม่ได้ครกหินค่ะ เอาใส่แค่นั้นก่อน ใส่น้ำปลาไปนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนก่อนนะคะ คนดูก่อน แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ บีบมะนาวลงไปลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งก่อน แล้วก็บีบอีกลูก บีบลูกหนึ่งก่อนก่อน บีบให้หมดลูกก่อน บีบให้หมดลูกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยปรุงใหม่ได้ แล้วย่าพรก็ ใส่ ปลา คั่วลงไปค่ะ ปลานิลคั่วลงไปค่ะ รู้สึกว่าจะแห้งๆนะคะ แล้วก็ใส่ หอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปค่ะ ไปสองช้อนโต๊ะค่ะข้าวคั่ว ค่ะ สองช้อนโต๊ะ เพราะว่าลาบอ่ะ มันแห้งมากค่ะเลยใส่น้ำมะขามเปียกไป เดี๋ยวพรชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง มีเค็มมีเปรี้ยวหรือยัง ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ อีกช้อนหนึ่งค่ะ อีกช้อนโต๊ะค่ะ อ่า ผักชีหักเลยค่ะ ย่าพรก็ชิมนะคะ ว่าอร่อยหรือยัง แล้วย่าพรก็ ใส่พริกขี้หนูสดไปค่ะช้อนหนึ่ง ต้นหอมผักชีค่ะ อร่อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ เผ็ดได้เค็มได้เปรี้ยวได้แล้วค่ะ แล้วพอก็ตักใส่จานนะคะ จากตักลาบใส่จานเลยค่ะ แล้วก็โรยพริกขี้หนู ไปพริกขี้หนู หั่นนี่ค่ะหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผักชีค่ะ แค่นี้ค่ะ ลาบของย่าพรก็เสร็จแล้วนะคะ ลาบปลานิลคั่วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ